เรโรบาเบรจากประเทศบราซิลนะครับ
ดุดันเข้มแข็งนะฮะมีหมัดเท้าเข่าศอกครบเลยนะครับ
อาเวโรบาเวนาจากประเทศ
และแน่นอนว่าต้องเจอกับสุภาพบุรุษคนนี้ในพิกัดน้ำหนักนี้
บราซิลนะครับ
พลังใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม เจ้าของถ้วยพระราชทานแชมป์ไทยไฟท์คาดเชือกปี 2022 ครับ ปรบมือต้อนรับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ปตท.ว.รุจิรวงศ์
ปตท.จิรวงศ์ฉลามร้ายแห่งเมืองชลประเทศไทย
อ๋อตอน ครับ ตอนนี้กำลังไหว้ครูอยู่ครับตอนนี้นะครับทั้งคนก็ไหว้ครูนะ เป็นมวยคาดเชือกนะครับ ฉลามร้ายแห่งเมืองชลนะครับ ทั้งคู่ก็ไหว้ครูจะจ้องกันอยู่นะครับไหว้ครูนะ เดินยิ้มสามแก้ว ไหว้ครูที่สวยงามมากๆครับหลังจากนั้นก็จะ ไหว้นะครับ เพื่อที่จะนะครับ ข่มขวัญนะครับ เป็นการตัดไม้ข่มนามนะครับกำลังแรงใจเยอะทีเดียวนะครับ ยกแรกกำลังขึ้นแล้วครับจดจ้อง ทางคู่ก็ ไม่ยอมกันนะครับทั้งคู่สู้ต่อไป ไม่ยอมกันตอนนี้ โดนนับแล้วนะครับตอนนี้นะครับปตท.วรุจิยวงศ์ครับ ตามพลังนะครับตอนนี้ สู้ต่อไปครับสู้ครับ ตอนนี้กำลังเซซัดเตะขวาครับตอนนี้ ไม่ยอมกันตอนนี้ เอาไปซะแล้วไม่ถึง1 นาทีนะครับปตท.วรุจิระวงศ์ครับตอนนี้ครับคงจะสู้ไม่ไหวแล้วครับเนื่องจากว่าโดนนะครับโดน
และตอนนี้นะครับนักชก ทั้งคู่นะฮะได้แสดงพลังให้เห็นแล้วนะครับจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยเทคนิคน็อกเอาท์ครับ
ทางนับแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับปตท.วรุจิระว
แน่นอนครับว่าเหมือนเดิมครับถ้าใครไม่เคยเห็นนะฮะนี่คือพลังแห่งฉลามร้ายแห่งเมืองชลครับ
งศ์
คู่ต่อสู้ด้วยแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้จากสถานคน
ยอดเยี่ยมกำลังแรงใจ กำลังใจล้นหลามทีเดียวนะครับตอนนี้
เอาละครับ
อาเดรียโนโอลิเวล่านะครับพริบตานะครับเอาละครับถึงเวลาประกาศผลนะชัดเจนกันแล้วนะครับ ปตท.วรุ จิรวงศ์
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ โก้ก่อนจะช่องอะไรนะครับ
ยินดีกับผู้ชนะครับแล้วก็เป็นกำลัง